สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการสั่งของเซเว่น Delivery กันอีกแล้วเนาะคราวที่แล้วเรารีวิวไปแบบสั่งของโดยจ่ายผ่าน True Wallet เห็นหลายๆคนบอกว่ามันไม่สะดวก คราวนี้เราก็จะมาสั่งโดยวิธีการอะไรครับ
จ่ายเงินสด
จ่ายเงินสด ขั้นแรกก็เลยก็เข้าไปที่แอปเซเว่นก่อน ไปล็อกอินอะไรกันให้เรียบร้อยนะครับ ก็สมัครกันให้เรียบร้อยนะครับ พอเข้ามาในแอปเซเว่นแล้ว หน้าตาของแอปเซเว่นก็เป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บข้างหน้านี้ให้เรามองหาอะไรครับ
Delivery ไปกดทำไมล่ะเนี่ย
เซเว่น Delivery อ่าแล้วมันก็จะหา location ของเรานะครับ หา location ของเราตึกตักตึกตักตึกตักตึกตึกอ่าก็ยอมรับข้อกำหนดเขาหน่อยนะครับ ถ้าไม่เคยทำเนาะสำหรับเครื่องนี้ไม่เคยทำมาก่อนก็ยอมรับข้อกำหนดอ่านหน่อยสิโอ้ยาวปื๊ดๆเลยโอเค เลื่อนไป
สามวันไม่จบ
สามวันไม่จบโอเคตกลง มีไหม เข้ามาจากเซเว่น Delivery แล้วใช่ไหมครับ ก็ให้เราจิ้มด้านบนก่อนนะครับ จิ้มที่รูปดินสอ เพื่อแก้ไขที่จะส่งนะครับ แก้ไขที่จะส่งปุ๊บก็ให้เราทำไงครับ จิ้มที่ตรงนี้ครับว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับมาแล้วเราก็เลือกที่อยู่นะครับ รอมันนิดนึงนะครับ ให้มันหาที่อยู่เราให้ได้ก่อนไอ้ตรงนี้มันอาจจะไม่ตรงนะครับ ตรงนี้มันอาจจะไม่ตรงนะครับ ให้เราจิ้มไปอีกทีหนึ่งนะ แล้วเราดูแก้ไขที่จะส่ง แล้วเราลองขยายแผนที่ดูนะครับ ลองดูซิลองขยายแผนที่ดูตรงนี้ขยายก่อน ขยายเลย ขยายดูดิ ขยายว่าใช่ไหม
แล้วก็เป็นซอย
อ่าใช่
Discovery แหละ
เราจิ้มไปเนาะเนี่ยอ้าวเห็นไหมครับ ให้เราจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วเราลองขยายดูว่าใช่ของเราไหม เราก็กดเลือกที่อยู่ไปนะครับ เอาให้ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะไม่ได้โชว์มาเป็นที่อยู่ของบ้านเรานะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็มาทำยังไงครับ เราก็มาเข้าที่อะไรครับ ดูซิเราจะสั่งอะไรกันดี คราวนี้เราจะสั่งเป็นเงินสดแล้วล่ะครับ เราจะไม่ได้จ่ายด้วย True Money Wallet ละ เอาอะไรดีครับ เอานี่ไหม เอาคาเฟ่ไหม ดูดิมีไหม
มีแต่คัดสรร
เนี่ยก็มีอย่างกลับไปก่อนดิ มันมีเมนูใหญ่ใช่ไหมเนี่ย ดูเมนูใหญ่ใช่ป่ะ เห็นป่ะ เราก็ดูเมนูใหญ่มันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง เมนูใหญ่เห็นไหมครับ มีโปรโมชั่น มีคัดสรร มีอาหารว่าง มีพร้อม อาหารพร้อมทานเนี่ยครับ แล้วมี Japanese ก็เลือกดูแล้วกันนะครับว่าเมนูใหญ่ๆมันมีอะไรนะครับ ส่วนใครอยากจะซื้ออะไรก็ลองจิ้มเข้าไปดูนะครับ ก็มีไอศกรีมเห็นไหม เอาอะไรนะครับอันนี้ กินอะไร
ไม่ อันนี้แสดงว่าตรงนี้มีคัดสรรคัดสรรก็เป็นอยู่ในเซเว่นพ่อจะเอาอะไร
คัดสรร เอสเย็นเหรอครัวซอง
แต่พิซซ่า
คาปู มีอะไรด้วยเหรอ
พิซซ่าเจ็ดเก้า
พิซซ่าเจ็ดเก้าพิซซ่าก็ได้มั้ง สั่งพิซซ่าเลยอ่ะ
พิซซ่า จีเอาชาเขียวไหมลูก เอาไหมลูก เอาด้วยชาเขียวปั่นนะ อะ ไม่ปั่น
ชาเขียวมาพิซซ่าหนึ่ง จิ้มมาเลย
ชาเขียวไม่ปั่น
ชาเขียวเย็นเนี่ยสี่สิบห้าบาท อ่าเท่าไหร่ละ สองอย่างลงไปเท่าไหร่ละ ร้อยยี่สิบสี่บาทอันนี้เราจะทำคลิปไปดูเนาะสั่งตัวนี้พอไหม
ร้อยยี่สิบสี่ <laughs> ได้ได้
จริงๆเราจะสั่งแค่นี้ดูอีกหน่อยก็ได้แหมเกรงใจเขาอุตส่าห์สั่งทั้งทีละมา
เอาอะไรอ่ะ
เอาอีกสักอย่างหนึ่งไอติมก็ได้ไอติมก็ได้
พอ ติมอะไรมันละลายก่อนนะดิ
โอ้ยเขามาแป๊บเดียวจะได้รู้ไงว่ามันเร็วจริงจะได้เขาดูมันเร็วจริง เอาอีกสักอย่างเราทำให้เขาดูไง อ่าแล้วดูซิเอาอะไรอีกนอกเหนือจากนี้ ไอศกรีมอาหารครัวซองอ่าลองดูดิไอทีแค่เจ็ด แค่เลือกก็หมดเวลาแล้วเมนูแนะนำ สักอย่างนี้ เอาเป็นสั่งข้าวเอาอะไรไหมล่ะเก็บเก็บไปกินพรุ่งนี้ก็ได้ เอาไหม
ข้าวอะไร
ก็เมื่อกี้เนี่ยถูกดีเหมือนกันเมื่อกี้นะ นี่จะปูอัดสามเก้าบาท นี่ข้าวผัดไก่เกาหลีก็ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูข้าว ทำไข่เจียวหมูสับ
อืมไม่เอา
ไข่ไข่เจียว
เอาข้าวเนี่ยละง่ายดี ข้าวไก่กระเทียม จะได้รู้เวลาหิวข้าวก็จะได้สั่งไง
กะเพรา กะเพรากะเพราปะอ่ะแล้วแต่พ่ออันนี้เหรอ
กะเพรา อ่าข้าวผัดไก่เกาหลีอ่าโอเค
ข้าวผัดไก่เกาหลี
ไม่เอาไม่เอาไม่น่ากินเลยเอาออกเออสมมติเราเราเราสั่งแล้วเราไม่อยากได้
อ้าว
ลองดูในตะกร้าดิเออวิธีการไม่ไม่เอาเราก็มากดลบทิ้งกดเครื่องหมายลบตรงนี้นะเครื่องหมายลบตรงเนี้ย
เราเป็น
นี่นี่กดเครื่องหมายลบข้างบนเลยก็ได้สมมติมีหนึ่งอยู่แล้วเราจะเอารายการนี้ออกเลยกดถังขยะเลย เออพอดีได้ทำให้ดูพอดี ตกลงมันก็หายไปแล้วนะถ้าเราจะเพิ่มเป็นสองชิ้นก็กดบวกสอง
อ่ะ
ถ้าจะกดสองชิ้นก็กดบวกสองอ่าแบ็กกลับไป อ่าได้ทำให้ลูกให้ให้ให้ สมาชิกดูเลยไหมว่าเวลาไม่อยากได้ทำยังไง ตอนนี้พอแล้วมั้ง ไม่อยากสั่งอะไรเนี่ย เนาะ
แล้วแต่น้อยไปป่ะ
น้อยไปไอติมแล้วกัน ง่ายดีจะได้รู้ว่าสั่งของแล้วมันแบบ นี่ได้เนาะ
นี่ไงนี่ไงผีเสื้อผีเสื้อ
อาผีเสื้อสองอันจะได้รู้มันสองอันเป็นยังไงโอเคกดบวกสองอ้าว ใส่ตะกร้า โอเคทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทเนาะ เราจะสั่งด้วยเราจะ
เดี๋ยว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 
เราจ่ายเป็นเงินสด
เอาติมโบราณมากินอัน
อ่าได้ได้ได้ คราวนี้เราจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เอ้ย
อันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย
เออน่ากินว่ะ
อันนี้อร่อยเคยสั่งเอาอันเดียวพอพอละ สรุปเราก็ดูรายการเราก่อนจะก่อนจะสั่งเรียบร้อยเราก็ดูในตะกร้าหน่อยเนาะว่าเราสั่งอะไรไปบ้างเห็นไหมเราก็สั่งไปว่าอะไรนะ
วอลโยเกิร์ตสมูทตี้
อ่าแล้วก็มีอะไรอีก
เอสกี
เอสกีบัตเตอร์ฟลายชาเขียวแล้วก็
พิซซ่า
พิซซ่าโอเค
สั่งเลย
สั่งเลยสั่งซื้อเลยปึ้ง อ่าเสร็จแล้วเขาบอกรายละเอียดในการจัดส่งใส่หน่อยอันเนี้ยว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหก
อ่าเราก็ใส่ที่อยู่เราไปนะครับ อ่าโอเคแค่นั้นแหละเพราะว่าตำบลอำเภอมันมันถูกอยู่แล้วเนาะ
อยากเปลี่ยนเบอร์
อ่าเปลี่ยนเบอร์ไปสิครับ ใส่เบอร์ไปเลยครับ อ่าแล้วไงต่อครับ
รับทันที
อ่ารับทันทีตึ้ง ต้องการรับถุง
ต้องการรับถุงสามารถใช้ไม่
ไม่ไม่คูปองไม่ได้จ่ายด้วย True Money Wallet เห็นไหมครับมันจะมีเดี๋ยวตรงนี้ช้าหน่อย ตรงนี้นะครับปกติคราวที่แล้วคลิปที่แล้วผมใส่ด้วยจ่ายด้วย True Money Wallet มันยุ่งนะครับจิ้มจ่ายเงินสดเลย ครับจ่ายเงินสดเลยปลายทางเห็นไหมครับ โอเคไม่ร้อยหกสิบเก้าบาทล่ะ
เดี๋ยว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 ก็ร้อยหกเก้าถูกอ่ะ
ถูกๆอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกยังไง
มันมีคูปองส่วนลดเหรอ
อยากใช้แต้มอ่ะ
อ่ามีแต้มเหรอโอ้ยน่าเกลียด
ไม่มีอ่ะ <laughs> แต้มร้อยแต้มสี่ร้อยสิบหก
ทำไมใช้ไม่ได้ศูนย์แต้มเองอ่ะใช้ All Member ศูนย์เองล่ะ ทำไมอ่ะเราใช้แต้มได้ไหมอ่ะลองเออจิ้มจิ้มแต้มอ่ะลองดิลองจิ้มดิ
เอ๊ะ ใช้สี่หนึ่ง
หกอ่ะลองดิได้หลายลดได้ล่ะ โอ้ยสี่ร้อยลดได้สี่บาทนะใครมี
ใช้ได้สี่ร้อย
All Member ก็ลองดูเนาะ
ก็ดำเนินการต่อ
เอาแล้วทำไมมันมันไม่เห็นลดเลย
ก็เดี๋ยวเจดำเนินการต่อถึงจะลด
อ่าดำเนินการต่อเลย เมื่อกี้มาร้อยหกสิบเก้าป่ะ
อ่า
อ่าจิ้มเลย ลดให้เราไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ทำไมรถกระจก นี่ไงเหลือร้อยหกสิบ่ห้า
นี แม้วันนี้เราได้ทำทุกอย่างเลยอ่าเหลือร้อยหกสิบห้าบาทนะครับได้รับแต้ม All Member เพิ่มอีกสี่สิบแปดแต้มด้วยเอายืนยันคำสั่งซื้อเลย
แหมเอาซะ
สวยหรู เดี๋ยวสักพักก็จะมีคนโทรมาเนาะเพราะเราเพิ่งสั่งสั่งครั้งแรกอันนี้เนาะ กดรอสักครู่ติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวรอดูนะครับอ้าว
ขออภัยในความไม่สะดวกระบบขัดข้อง
โธ่ อะไรเนี่ย โลขัดข้องหรือไม่มีคนส่ง อะไรเนี่ย
ควรจะได้รับสินค้าเวลาประมาณอ้าวมันก็ดันรับแล้วนี่
ไหน แล้วประมาณไหน
ใช่ปะจัด
โลขัดข้องเดี๋ยวเขาโทรมาเปล่า
กำลังจัดเตรียมแล้วนี่
ไหนตรงไหนเขียนว่ากำลังจัดเตรียม
ปะเนี่ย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  เตรียมตัว
จัดเตรียมสินค้าเดี๋ยวคิดว่าคงมีคนโทรมาเนาะรอรอสักพักนะ
อ่ะ รอแล้วกัน ตาม
อ๋ออันนี้ส่งจากตลาดกลางลาดสวายนะ
นี่ไงตรงนี้
อ่าตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะมาส่งใกล้ๆบ้านเนาะ
ตรงร้านนี้ร้านนิยมอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราลองดูซิว่านี่บ้านเราก็อยู่ประมาณตรงนี้ ตรงไหนที่อยู่คุณร้านเซเว่นอยู่ตรงนี้แต่เขาก็วิ่งติ๊กตอกติ๊กตอกมาเราที่นี่เนาะ
ร้านนิยมเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวเขาจะวิ่งมาส่งเราเดี๋ยวเราดูนะครับว่าเขาจะโทรมาไหมเพราะเพิ่งสั่งครั้งแรก
มาละ มาละ
อ่าโทรมาแล้วลองดูนะครับรับโทรศัพท์
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
เอาทัดเดียวพอละ
ถาดเดียวพอดีกว่าค่ะค่ะถาดเดียวค่ะ
อ๋อมีสักเชฟด้วยมีสักเชฟด้วย
จ้ะ ค่ะลูกค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่
สอง
หลังจากสองถาดเก้าสิบเก้าบาทก็ถูกนะ อ่าหลังจากที่เขาโทรมาเนาะไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
แต่ไม่เอาใช่ไหม เพิ่มยี่สิบบาท
เอาเพิ่มยี่สิบบาทเหรอ
ก็มันเจ็ดเก้าเมื่อกี้อ่ะ
เอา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 โทรกลับให้ใหม่เดี๋ยวเราขอโทรกลับกันนะครับเอายี่สิบเก้าบาทโอ้คลิปนี้คุ้มค่าจริงๆเขา
ว่าโถว่าโถ
suggest นะครับเขา suggest เราก็เราก็ทำตามข้อเสนอเขาเนาะ เอาโทรกลับดูดิว่าจะรับไหม นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอ้โห
ค่ะ ค่ะที่โทรมาเมื่อกี้อะค่ะว่าเป็นพิซซ่าสองถาดเก้าสิบเก้าใช่ไหมคะ อ่ะเอาเป็นสองถาดก็ได้ค่ะ เอาเหมือนกันเลยเนาะ
คนละรสดิ
เอาอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิเลือกเลย
เอาเอาจ้ะ
น้องเลือกมาเลย
มีอะไรกับอะไรนะคะ เอาเอาชีสค่ะชีสค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วรวมรวมเป็นเงินเท่าไหร่คะ
เขา suggest เราก็ทำตามข้อเสนอเขาหน่อยเพราะเราเพิ่งสั่งครั้งแรกเขาโทรกลับไม่รู้ว่าเป็นเพราะสั่งครั้งแรกเขาเลยโทรกลับหรือเปล่า นะครับอันนี้จะเป็นการสั่งด้วยเงินสด เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าพนักงานจะมาส่งหน้าบ้านเรา เดี๋ยวรอลูกค้าเออรอพนักงาน confirm ก่อนว่าเท่าไหร่ ดูนะครับว่ามาตอนแรกเมื่อกี้บอกระบบขัดข้องเซ็งไปแล้วหนึ่งรอบ
ร้อยแปดสิบเก้าเหรอคะ เอ๊ะรู้สึกพี่ใช้ All Member ไปสี่คะแนนนะคะ น่าจะเหลือร้อยแปดห้าป่ะคะ ค่ะ อ๋อ โอเค โอเค จ้ะจ้ะโอเคค่ะ
กี่นาทีประมาณกี่นาที
ประมาณกี่นาทีคะ โอเค ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามารอกันนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาส่งหน้าบ้านเราตุ๊ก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 ตรงนี้นะครับ
คงต้องรอทำพิซซ่าก่อน
โอเคเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวพอดไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ สิบกว่านาที พนักงานก็มาส่งหน้าบ้าน นะครับ พนักงานก็มาส่งหน้าบ้านใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะ
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
<laughs> ทำ YouTube พอดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าอันนี้ก็จ่ายอันนี้ก็เป็นการจบการรีวิว
ป่า เรียบร้อยของน่ากินมาก
การซื้อของด้วยเซเว่นการซื้อของเซเว่น
โดยจ่ายเงินสด
ไปจ่ายเงินสดเป็นตรงนี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ นี่จ่ายเงินสดก็สะดวกสบาย
ใช่แล้ว
หลังจากนี้ก็ถึงเวลากินครับ
มาเลยค่ะ
จบการรีวิวแต่เพียงมาเช็คสินค้ากันหน่อยนะครับว่าสินค้าเรามาได้มาครบหรือเปล่านะครับสั่งพิซซ่าไปสองถาด จริงๆสั่งถาดเดียวแต่เขาเป็นโปรโมชั่นเพิ่มยี่สิบบาทก็
เก้าเก้า
อ่าก็เพิ่มอีกถาดหนึ่ง
ชาเขียวเย็น
อ่าชาเขียวเย็นแล้วก็
ผีเสื้อสอง
ผีเสื้อสองแล้วก็
แล้วก็สมูทตี้
สมูทตี้
โยเกิร์ต
อ๋อโอเคก็สินค้าที่เราสั่งไปได้ครบถ้วน ตามที่สั่งนะครับก็ขอขอบคุณ เซเว่น Delivery และจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ